สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดว่านกอเก่าก็จะพบกันหลังหวยออกนะครับ ในมื้อนี้นะครับก็เป็นวัน ผล ของสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับในวันที่ สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ ผลรางวัล ของรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็ออก หกสองห้า ห้าสี่สี่นะครับ นี่เป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับหกสองห้าห้าสี่สี่นะครับ แล้วก็ เลขข้างล่างนะครับหรือเลขท้ายสองตัวก็ออกแปดเก้านะครับ ครับกับผลก็ออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นได้นะครับเนาะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โชคดีบ่เนาะนะครับ ผู้ใดโชคดีก็ดีใจนำนะครับ ผู้ที่บ่โชคดีก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมก็ อยู่ในจำนวน บ่โชคดีขึ้นแหละครับ ซื้อไปไหนก็บ่ออกนะครับซื้อ ศูนย์สามสามศูนย์ห้า ห้าสามสามห้า มันก็ไปออก แปดเก้ากับสี่สี่พุ่นนะครับว่าถือนะครับ ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดก็ โชคดีก็ดีใจนำนะครับ ผู้ที่บ่โชคดีก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เอาเทียมใหม่นะครับ มันก็เป็นสิแหละครับ มันบ่คือ ความฝันหรือความตั้งใจของเฮาไว้นะครับ อันนี้ก็ ออกมาก็ บ่ออกตัวเฮาซื้อนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เอฟ ซี ผู้โชคดีก็ดีใจนำนะครับ ผู้บ่โชคดีก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับผมนะครับที่ถ่ายคลิปมาทั้งหมดนะครับก็ มีเข้าอยู่ สิบคลิปหรือ สิบสำนักมีทั้งเลขติด แล้วก็เลข ความฝันก็มีนะครับ ก็ก็เป็นที่นะครับเนี่ยในจำนวนสิบคลิปนี่ผมก็ถือเราสู่ฟังนะครับ ครับเป็นคลิปแรกนะครับของพระอาจารย์ลมโพเพิ่นให้ตองหมวดเลขสูตรคำนวณเพิ่นนะครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกเพิ่นเขาเลขวิ่งนะครับเพิ่นก็วิ่งเจ็ดกับแปดนะครับ เพิ่นก็เน้นให้เลขเจ็ด แต่ไปออกเลขแปด ข้างล่างนะครับแปดเก้านะครับจับคู่ให้กับบ่บ่เข้านะครับเจ็ดหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด เจ็ดห้าหกก็บ่เข้านะครับนี่เป็นของพระอาจารย์หลวงพ่อ ครับที่เป็นคลิปที่สองนะครับที่สองเป็นของ เอฟ ซี สารคามนะครับ เพิ่นก็ เขาเลขวิ่งคือกันนะครับ เลขวิ่งเพิ่นก็วิ่งสูตรเลขวิ่งก็ วิ่งเก้ากับสี่นะครับเน้นเลขสี่วิ่งบนล่างก็บ่เข้านะครับไปเขาเลขเก้านะครับเก้าข้างล่างนะครับแปดเก้านะครับส่วนจับคู่ให้ก็บ่เข้านะครับนี่เป็นของ เอฟ ซี สารคามนะครับครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของปู่ขาวไฮโศกนะครับถวายดอกไม้พวงมาลัยงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ เพิ่นก็ จับลูกปิงปองนะครับ ก็ได้สามตัวก็เจ็ดสองหนึ่งก็บ่เข้านะครับข้างล่างนี่ก็ เก้าแปดนะครับ ออกตัวกลับนะครับออกข้างล่างแปดเก้า เพิ่นก็ได้เก้าแปด ผู้ใดกลับก็คือที่ได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นของปู่ขาวไฮโซกนะครับการถวายดอกไม้พวงมาลัยนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ใกล้เคียงนะครับเป็นคลิปของพ่อเวนะครับเพิ่นก็ให้มางวดวันที่สามสิบธันวาคมหกนะครับเพิ่นก็ให้บน เจ็ดแปดนะครับก็ไปออก แปดเก้าข้างล่างนะครับ ส่วนเลขล่างเพิ่นก็ให้มา ห้าห้านะครับ มันก็ไปออกซีซีนะครับข้างบนนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับอันนี้เป็นของพ่อเวนะครับที่เคยถือมานะครับแต่งวดนี้ใกล้เคียงนะครับห้าห้าออกซีซีเจ็ดแปดออกแปดเก้านะครับ ครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของอาจารย์ค้นชัยภูมินะครับเลขหลักร้อยนะครับเพิ่นก็มาจริงๆนะครับ วันที่สามสิบธันวาคมเลขหักหลักร้อยเพิ่นก็ให้มาเลขหนึ่งเลขห้า เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดนะครับเพิ่นเน้นเลขแปดกับเลขหนึ่ง ก็มาเลขห้านะครับหาหาซีซีนะครับ ครับนี่เลขร้อยเลขหลักร้อยของอาจารย์ค้นชัยภูมินะครับแล้วก็เลขติดบนล่างก็มีแปดกับเก้ากับศูนย์นะครับก็มานำกันเลยครับแปดเก้านะครับอันนี้ของอาจารย์ค้นชัยภูมินะครับ ติดเลขหลักร้อยครับ เลขติดบนล่างนะครับ ครับคลิปต่อไปเป็นคลิปของพอลี่ค้นฟันแม่นนะครับ เพิ่นก็ ไข่มางวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับเพิ่นก็เลขฟันได้นะเพิ่นฟันได้สี่ สี่หนึ่งนะครับ ไปออกซีซีข้างบนนะครับกันผู้ใดกลับ หนึ่งซีซีกลับขึ้นมาซื้อสองตัวมันก็คือสี่โชคดีนะครับ อันนี้เพิ่นก็สองตัวไว้ไงแปดหกกับสี่หนึ่งนะครับออกซีซีนะครับ กัน ไอซีซีหนึ่งออกกลับเป็นหนึ่งซีซีซื้อสองตัวกลับไปกลับมาคือสีได้นะครับอันนี้เป็นคลิปของพอลี่คนฟันแม่นนะครับ ครับคลิปต่อไปกับคลิปของสร้างคมนะครับเพิ่นเห็นเลขอยู่องค์พระนะครับ ในงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับเลขฝันมันก็ได้สองสามนะครับก็บ่ถือนะครับอันเพิ่นเห็นอยู่องค์พระนี่ก็ซีซีนะครับเข้าตรงๆเลยนะครับ เข้าข้างล่างนะครับซีซีนะครับสร้างคมเห็นอยู่องค์พระ องค์ปู่ขาวในดอนผู้ตา น้องแยงม่วงนะครับ ซีซีนะครับที่เพิ่นเห็นในองค์พระนะครับ ก็ เข้าล่าง เอาเข้าบนนะครับพอผิดเข้าบนตรงๆเลยนะครับ ซีซีนะครับอันนี้เป็นของสร้างคมนะครับ อันนี้ก็ของคลิปของเมไผ่กับไก่เคียงนะครับแล้วก็ให้มากกว่าที่สามสิบถ้าของหกเรียกความฝันแล้วก็ได้แปดซีนะครับ ไก่บอกแปดเก้านะครับกับไก่เคียงนะครับ เลขรถเป็นก็หกเจ็ดหก แปดซีนะครับ เลขสองตัวกับแปดซีครับ เจ็ดหกนะครับมันก็ออก ซีซีนะครับก็ไก่เคียงนะขอของเมไผ่นะครับ ครับคลิปต่อไปก็ไก่เคียงนะครับเลขของ น้ารวยนะครับเลขพอเพิ่นฝันนะครับเพิ่นก็ได้ศูนย์ศูนย์นะครับเลขพอฝันนะครับ เลขรถกับขาหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับพ่อเขาแล้วครับศูนย์ศูนย์นะครับ ใกล้เคียงก็คือเลขออกซีซีข้างบนนะครับ อันนี้เป็นเลขของ นั่นรวยนะครับที่พ่อเพิ่นฝันนะครับ ครับอีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปของพ่อยอดบุรีรัมย์นะครับเพิ่นก็ฝันได้สาม ตัวหางเดียวนะครับกับเด็กเล็กน้อยแฝดนะครับ เด็กน้อยแฝดก็ให้สามตัวหางเดียวนะครับเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ ของเด็กน้อยแฝดนี่ก็ได้ตองซีเลยนะครับ ซี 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 สามตัวนะครับ เพิ่นก็เน้นให้ซีซีเลขสองตัวนะครับตัวกันก็มีสี่ห้ากับห้าสี่นะครับ ก็เข้าซีซีตรงๆเลยนะครับข้างบนนะครับ ซี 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 เลขสามตัวก็ไปออกห้าซีซีนะครับ เกียบถือทั้งสามนะทั้งสามนะครับเน้นให้ซีซีก็ถืออันนี้เป็นเลขของ เด็กน้อยแฝดนะครับ ที่พอยอดเพิ่นเอามาลงบุรีรัมย์นะครับก็รู้สึกว่าสิ เด็ดๆเลยนะครับ คัน เอฟ ซี ท่านใดได้ บ่ลืมกันได้ลงทุนก็คือสิโชคดีอยู่นะครับก็ดีใจนำนะครับ ครับเป็นคลิปที่สิบคลิปสุดท้ายนะครับเป็นของอาจารย์น้ำโศกในโค้งสุดท้ายนะครับเรียกสูตรคำนวณกับเรียกความฝันนะครับเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ เลขสูตรคำนวณเพิ่นก็บ่เข้านะครับ เจ็ดหกสี่ สี่เจ็ดแปด แล้วก็ ห้าสี่หกนะครับสองตัวก็ เจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดนะครับ ไปเขาเรียกความฝันเพิ่นนะครับเรียกความฝันของ อาจารย์คนนำโศกนี่ก็ ฝันได้สี่สี่ นะครับตัวกันคือสี่ห้านะครับเข้าโคซี่ที่ข้างบนตรงๆเลยนะครับ อันนี้เป็นของอาจารย์น้ำโศกนะครับอันแต่ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมท่านใด ได้ลงทุน อันแต่บ่ลืมก็คือสิโชคดีอยู่นะครับก็ดีใจนำนะครับ อันนี้ก็ เขาเป็นสิบ คลิปเร็วสิบตำหนักนะครับอันนี้ก็คือคลิปที่เขานะครับก็ได้มาเอาสู่กันฟังนะครับ สำหรับผู้โชคดีก็เป็นกำลังดีใจนำนะครับบ่ โชคดีก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมก็คือกันนะครับเอางวดใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันตลอดไปนะครับ สำหรับอาจารย์สำนักที่หลุดไปก็บ่เป็นหยังนะครับการหลุดการ เข้านี่ก็เป็นของธรรมดาบ่ว่ากันนะครับ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปนะครับผมก็ทำหน้าที่ผมไปตลอดไปนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่โชคดีนะครับ คันถ้าโชคดีได้ทุนหรือมีกำไรแน่ก็คิดอยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟของสำนักใดก็ กรุณานะครับติดต่อกับนนทิยานะครับ นนทิยาพารวยนะครับซึ่งเป็นลูกสาวนะครับเป็นคนหนุ่มนะครับที่นำจัด เบิกจับส่งส่ง สะดวกนะครับถึงที่ ต้องการจุดหมายที่ต้อง เอฟ ซี ต้องการนะครับ ติดต่อกับนนทิยาพารวยนะครับ ก็ หวังว่าคงสิเข้าใจนะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็คือสิมีเท่านี้นะครับ สำหรับ คลิปต่อๆไปก็ ดูกันไปนะครับ เบิ่งกันเป็นสีท่านเรื่องนะครับ พิจารณาญาณในการรับชมนะครับ ก็หวังว่าคงสีเข้าใจนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงมีกำลังใจในที่ต่อสู้และเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ